อยากทราบว่าทำไมคนสมัยใหม่จึงมักเลือกคำว่าประสบการณ์มากกว่าคำว่าบริสุทธิ์คะ
ถ้าเลือกระหว่างผู้ชายซึ่งเคยมีประสบการณ์มาก่อนกับผู้ชายซึ่งไม่เคยมีประสบการณ์สมมติสองคนดีเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันจะเอาคนไหน
เอามีประสบการณ์มาก่อน
เอาครับขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมไขปัญหาลับวัยรุ่นกลับมาพบคุณผู้ชมอีกครั้งแล้วครับครั้งนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสตรีภูเก็ตครับจังหวัดซึ่งได้ชื่อว่าไข่มุกแห่งอันดามันครับสวยงามทั้งธรรมชาติและน้ำใจของผู้คนครับ เรามาโดยคำเชิญองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับโดยความร่วมมือของสายการบินนกแอร์ครับซึ่งให้เราเหินฟ้าอย่างนุ่มนวลมาที่จังหวัดนี้เพื่อที่จะตอบคำถามของน้องๆนะครับในเรื่องของปัญหาที่ไม่รับนะครับเดี๋ยวนี้เรื่องเกี่ยวความรักเกี่ยวกับเรื่องเพศนอกจากนี้แล้วเรายังรับความร่วมมือจากศูนย์เวชศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏและสโมสรโรตารี่จังซีรอนครับซึ่งทำให้เรามีโอกาสมาอยู่ที่นี่ครับเพราะคุณขอมาครับ เมื่อคุณขอมาเราก็มาแล้วและเราก็จะตอบคำถามนะครับของน้องๆนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของเยาวชนในจังหวัดภูเก็ตสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่จะได้ความรู้ไปด้วยน้องท่านใดครับอยากจะถามเป็นท่านแรกครับ
คนอ้วนเนี่ยเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ที่ถามนี่ถามคนอ้วนทั้งชายและคนอ้วนทั้งหญิงหรือเปล่าครับ
ค่ะ
การมีความสัมพันธ์สมมุติว่า ผู้ชายอ้วนผู้หญิงอ้วนเขาก็มีความสัมพันธ์ได้บางท่วงท่าครับนะบางท่วงท่าคืออาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์กันได้ทุกท่วงท่าเหมือนคนผอมๆเจอคนผอมๆเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นบางท่วงท่าแต่ก็เหลือไม่มากนักนะครับในกรณีที่ถ้าเกิดท่านเป็นคนอ้วนและถ้าเกิดมีความสัมพันธ์ไม่ได้อันนี้อาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอที่มีความชำนาญด้านนี้เพื่อความลึกซึ้งแต่เพราะว่าที่คนกลัวมากๆก็เช่นผู้หญิงผอมๆจะแต่งงานกับผู้ชายอ้วนๆได้ไหม เขาจะทำให้เราแบนเป็นกล้วยปิ้งไหมเนาะ คำตอบก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรากลัวเขาทำให้เราเป็นกล้วยปิ้งเราก็เป็นฝ่ายอยู่ด้านบนซะก็หมดเรื่องจริงไหมครับ หรือถ้าเกิดว่าภูเขามันขึ้นข้างบนมันหนักนักก็จับมันตะแคงซะก็โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นคนอ้วนจะแต่งคนผอมคนผอมจะแต่งคนอ้วนคนอ้วนจะแต่งงานกับคนอ้วนก็เรื่องธรรมดาธรรมดาไม่มีอันตรายอะไรขอให้รักกันให้จริงจังจริงใจก็โอเคไหมครับ
อยากทราบว่าทำไมคนสมัยใหม่จึงมักเลือกคำว่าประสบการณ์มากกว่าคำว่าบริสุทธิ์คะ
อ๋อ เดี๋ยวนะครับอย่าเพิ่งลง ถ้าเลือกระหว่างผู้ชายซึ่งเคยมีประสบการณ์มาก่อนกับผู้ชายซึ่งไม่เคยมีประสบการณ์สมมติสองคนดีเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันจะเอาคนไหน ตัดสินใจยากไหม
ยากค่ะ
ถ้าผู้ชายเขาตัดสินใจง่าย เห็นไหมครับถ้าคำถามนี้นะไปถามผู้ชายนะถ้าผู้ชายเลือกได้เขาเลือกคนไหนครับ
บริสุทธิ์
เขาเลือกบริสุทธิ์เดี๋ยวผมจะตอบให้ว่าทำไมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ผู้หญิงแล้วมักอยากจะขอเป็นคนแรกหรือคนสุดท้าย คนสุดท้ายแต่เป็นคนแรกด้วยดีไหม
ดีค่ะ
ดีแต่มันหายากหาง่าย
หายาก
หายากเพราะอะไรเพราะผู้ชายชอบไปหาประสบการณ์ก่อนใช่ไหมครับเพราะเขากลัวว่าถ้าเขาจะไปมีความสัมพันธ์ผู้หญิงเขาเงื้องานแล้วผู้หญิงจะดูถูกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงหลายต่อหลายครั้งก็มักจะเจอชายผู้มากด้วยประสบการณ์มาก่อนแต่ถ้าเกิดไปเจอชายที่ยังไม่มีประสบการณ์ก็ไม่เป็นไรซื้อหนังสือมาอ่านกันก็ได้นะเอาไปตัดสินใจได้อย่างพูดตั้งนานเนี่ย
เอามีประสบการณ์มาก่อน
เอาครับขอบคุณครับ ผู้ชายหลายต่อหลายคนเริ่มมีความหวังเลยครับว่าน้องๆรุ่นใหม่เขาบอกว่าผู้ชายเท่าไหร่เท่ากันไม่เป็นไรขออย่าให้มีโรคมาติดใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นผู้ชายทั้งหลายถ้าเกิดจะไปทำอะไรแบบนั้นก็นึกถึงคนที่จะรอแต่งงานกับคุณว่าอย่าโรคไปติดเธอเพราะเธอให้อภัยคุณแล้วและถ้าเกิดจะให้ดีครับพวกคุณก็จะต้องให้อภัยในความผิดพลาดของคุณผู้หญิงเหมือนกันถ้าพวกเธอผ่านประสบการณ์มาก่อนเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนน้องๆว่าบางเรื่องเนี่ยนะครับประสบการณ์นี่ดีเรื่องการทำงานเรื่องอะไรต่างๆแต่ในเรื่องของการจะมีความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงนี้ตอบแบบนักวิชาการเลยนะครับว่าประสบการณ์ไม่มีความจำเป็นนะครับเรียนรู้กันได้เพราะว่าปัจจุบันนี้ชายผู้มากในประสบการณ์อาจจะมี2กรณี 1เขาก็ฟันน้องแล้วก็ทิ้งต่อไปเพราะก็จะหาประสบการณ์ต่อ 2ถ้าเขามีประสบการณ์มาฝากเราเนี่ยเขาก็อาจจะมีประสบการณ์ที่เขาชื่นชอบแต่เราไม่ได้เป็นแบบที่เขาชอบก็อาจจะเกิดปัญหาสู้ไปเจอคนที่มีประสบการณ์ยังไงมันก็ใหม่เสมอใช่ไหมครับตกลงเปลี่ยนใจยัง เปลี่ยนใจแล้วเห็นไหมครับก็ต้องมีเหตุมีผลนะครับเพราะฉะนั้น ประสบการณ์และไม่ประสบการณ์ไม่สำคัญครับสำคัญว่าปลอดภัยหรือเปล่าครับคุณผู้ชมทางบ้านครับจำไว้นะครับการปรึกษาก่อนสมรสอาจจะสายไปแล้วครับเดี๋ยวนี้ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนจะมีเพศสัมพันธ์ใช่ไหมครับน้องๆเห็นด้วยไหมครับเห็นด้วยเอาละครับคนต่อไปครับเชิญครับ
อยากทราบว่าการที่เป็นคนรักร่วมเพศจะผิดหรือไม่มี ผลกระทบหรือผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไร และก็เมืองไทยจะมีโอกาสที่จะให้คน รักร่วมเพศจดทะเบียนสมรสกันได้หรือไม่ครับ
ความจริงอยากจะเรียนน้องๆนี้ครับว่าคำว่ารักร่วมเพศเนี่ยนะครับปัจจุบันเขาไม่ใช้แล้วเขาใช้ว่าพวกที่เป็นเพศทางเลือกก็คือเลือกเพศเดียวกันถามว่าจะทำให้สิ่งแวดล้อมเป็นพิษไหมมันคงเป็นพิษไปไม่มากกว่าคนธรรมดาหรอกนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดผู้หญิงมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงขยะมันก็น้อยกว่าผู้ชายมีความสัมพันธ์กับผู้ชายใช่ไหมครับส่วนคำถามเรื่องการจดทะเบียนนะครับการจดทะเบียนสมรสเนี่ยนะครับ มีบางประเทศยอมให้คนที่เป็นเพศเดียวกันจดทะเบียนได้แล้วเช่นประเทศออสเตรเลียประเทศแคนาดาประเทศสองประเทศนี้เขาค่อนข้างที่เขาเรียกว่า liberate หรือว่าหัวก้าวหน้าอะไรหน่อยแต่ประเทศทางยุโรปบางประเทศก็ให้แต่ผมจำไม่ได้นะครับฉะนั้นกฎหมายนั้นจะเปิดสำหรับบางประเทศนะครับบางประเทศยังไม่เปิดนะครับทีนี้ถ้าเกิดเรามานั่งนึกว่าถ้าเราเป็นคนไทยเราไปจดที่ต่างประเทศจะใช้ได้หรือเปล่าก็คงจะตอบยากเหมือนกันนะครับนะ ถามว่าทำไมยังไม่ให้จดนะครับถ้าคุณอยู่ชอบในประเทศไทยคุณจดไม่ได้นะครับถึงคุณแปลงเพศแล้วคุณก็จดไม่ได้สมมติว่าคุณแปลงเพศเป็นผู้หญิงคุณก็ยังเป็นนายอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายในการจดทะเบียนสมรสระหว่างชายรักชายและหญิงรักหญิงนั้นเป็นลักษณะเฉพาะของบางประเทศเท่านั้นนะครับคนต่อไปครับ
จริงหรือเปล่าคะที่ว่า คนชอบนั่งสั่นขาต้องเซ็กส์จัดคะ
ยุคหนึ่งเขาบอกถ้าผู้หญิงหน้าผากกว้างๆนี่เซ็กจัด คำตอบก็คือไม่จริงครับไม่ต้องหัวเราะครับ อีกยุคหนึ่งเขาก็บอกว่าผู้ชายที่ก้นปอดๆก้นแฟบๆเนี่ยเซ็กจัด ซึ่งก็ไม่จริงครับนะต่อมาก็บอกว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยนะครับเดินขาทางๆแปลว่าเรียบร้อยมาแล้วก็ไม่จริงครับ นะครับฉะนั้นไอ้เรื่องที่มันจะจัดไม่จัดเนี่ยดูรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าลักษณะการเดินลักษณะอะไรต่างๆก็เป็นเฉพาะตัวบุคคลนะครับบางคนนั่งไขว่ห้างกระมิดกระเมียนไอ้พวกนี้จัดครับบางก็มีบางคนนั่งทีนี้โป้งโลงเลยไม่เกิดอยากมีเซ็กก็มีครับเพราะว่าลักษณะพวกนี้นี่คงจะบอกยากน้องๆก็คงจะต้องรู้ว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับการมีความสัมพันธ์ทางเพศครับการอยากจะมีเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้มันเป็นสัญชาตญาณพื้นฐานมนุษย์เป็นความอยากรู้อยากเห็นอะไรต่างๆคนโน้นคนนี้นะครับเราจึงต้องรู้ว่าอยากรู้นะครับเราก็ศึกษาดูได้อ่านหนังสือได้แต่บางเรื่องบางราวซึ่งรู้แล้วนะครับนำไปใช้ประโยชน์ได้ก็ดีครับบางอย่างนำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับก็รู้ไว้เฉยๆก็พอครับ มีใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับเข้าใจว่าถ้าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับติดตาม3สัปดาห์ติดต่อกันคงได้ความรู้ครับจากน้องๆซึ่งเป็นตัวแทนของเยาวชนจากจังหวัดภูเก็ตนะครับเพราะพวกเรานะครับทีมงานชูรักชูรสได้มาที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อจะตอบคำถามที่ไม่รับครับเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนครับวันนี้ครับลาไปแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ